เซิ้งคอมโบ
ครับผมนี่หัวหน้าวงสมบูรณ์นะครับเนี่ย
เสื้อขโม
เล่นเจนเล่นเจนเล่นเจน
กันจัน
หัวหน้าคณะเซิ้งคอมโบ ซึ่งมาในระบบการเซิ้งดี รัศมีการเซิ้งไกล
ปัดต้อง
สถิติการเซิ้งสูง มื้อนี้ก็มาในงานคือกัน
เจ็บซ้ำ บ่จำคำเตือนไผบอกอีดอกให้เช็ดสุดท้ายเช็ดน้ำตา แล้วทำไมบ่ได้หักกลับคืนมา เห็นอ้ายเป็นดอกมันแค่ลำนั้นแล้วเหยียบถนน
ทั้งจนจน
จนมาล้นเด็ก เจ็บขึ้น น้องเมาใจ ป่านเสียงไม่ไพ่ปากน้องกลางใจยิ้มไม่เป็นน้อง พอแต่คนคิดดู คือจังมือให้ตัวก็ไผ หรือผู้หญิงอยู่ใหม่ มาคนหลายใจบอกอายเลยบอก
เดี๋ยว
แจ๋ ว โอ้ศิลปินมาเองร้องเองสดๆเลยนี่
เพลงนี้แหละครับที่ทำให้เขาเสียตัวเมื่อคืนฮะ
จวด <laughs> แม่นอีหลีติอ้าย ฮะไอ้สถิต
วุ่นวุ่นหันหากล้องวุ่น
เสียตัวติเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
อีหลีบ่เนี่ยว่าเต้อแน่นอนเดี๋ยวว่า นี่ค่ะเสียงสดๆไอ้สาธิตนะค่ะ
เออ
ไอ้ยังก่อนตอกมัดใจบ่
มัดใจครับ
เรามัน
ตอกมัดกา
นี่มีแผลฮะร้องให้ใครนะร้องให้น้องโฟป่ะ
ร้องให้ใครนะครับ
ร้องให้น้องโฟป่ะ
อย่าเมา
เอ๊ะ
อย่าเมา
เอ๊ะ สวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีพี่เบียร์ด้วยฮะ
บรรยากาศตอนนี้พี่น้องครับ เมื่อกี้ลูกไส้หลาพนยางว่าแหละลูกพี่ค่อยเสียกมานี่
ค่ะ
ไงก็ค่อยเสียกครับผมพอมา สวัสดีครับ อีพ่อมาหาครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อค่ะ
มาซ้อมลูกเต่าเสียเบียบไปอยู่ใส่พะนะมา
ค่ะ
เมื่อนี้ผมไปหน้าที่ไผ่ป้าเสกและไปชอบหน้าที่พิธีกรซอย
ค่ะ
นะครับก็เลยมาอยู่พี่มาตุ่มห้อมตอนรับแขกแล้วพอเนาะแขกเข้ามาหลายบาทหลายเมืองแล้วมาตอนรับเพื่อนอีพอก็เลยยางมาน้ำเสียงเพียวอยู่ใส่พะนะมา
ว่างั้นก็เห็นพ่อเต้นอยู่หน้าหัน
เอ้าอีวอละมวน อีแม่นอนแล้ว
เห็นว่าเห็นว่าเฒ่าก็ม่วนอยู่เด้อ้
โอ
อีแม่นอนแล้วก็เลยเต้นได้เหมือนกันมวนมวนครับ
จวด ค่ะอีพ่ออีแม่นอนแล้วเนาะ
แมนครับบรรยากาศครับ
เต้นได้ แล้วอยากมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะ
เบนเสียงเพียว
ค่ะ
เพิ่นว่าแล้วเราเรามาฮะ
ย่างมาเบิ่ง จั่งซี้ล่ะ สาย เซิ้งคอมโบเซิ้งคอมโบ
ครับผมนี่หัวหน้าวงสมบูรณ์นะครับเนี่ย
เสื้อขโม
เล่นเจนเล่นเจนเล่นเจน
กันจัน
หัวหน้าคณะเซิ้งคอมโบ ซึ่งมาในระบบการเซิ้งดี รัศมีการเซิ้งไกล
ปัดต้อง
สถิติการเซิ้งสูง
ปะ
มื้อนี้ก็มาในงานคือกัน ก็จังว่าดีกัน
ปัญหาม่องคือทางอะไรกับผมนี่ แต่ว่าปัญหาม่องสีเมาแล้วม่องสอง
หัวหน้าวงต้องเอ่อคอนคอนขึ้นไปตัวเออ
พอ คอนคอน ช่วงนั้นเด้อพอเนาะ
วน
แปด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 มันเขาจะแจ้งเดี๋ยวเจอกัน
คอนสิแจ้งเออ
โอ
เจอคนหาม่อง้เซิร์ฟของกับผม
เซิงคอมโบ
เราจะมีการเซิร์ฟไก่
เราจะมีการเซิงไก่ <laughs> ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะขอบคุณที่มา
ครับ
ดูแลลูกหลานให้ความ มาที่ไรก็อบอุ่นเด้อค่ะพ่อเนี่ยคุณพ่อค่ะพ่อไอจอนนี่ค่ะพ่อลูกพี่จอนนี่นี่แหละค่ะ
เต็มที่เต็มที่ จวด
จวดค่ะ
เซิร์ฟไก่รีบพอ
<laughs> พ่อหัวเราะ
ไกลบ่ไกลก็จากสารคามว่าปีพุ่น
ปัดเจ้าบ้านสารคามมาปี
เอาใช่บ้านเดียวกันมั้ยเนี่ย
เออคนบ้านเดียวกันเนี่ยแต่ละคนละตำบล
บ้านเดียวกัน
อีฟ้าเขามาเซิร์ฟมาพี่มุ่นไปได้บ้านเนี่ย
ซื่อๆเออรัศมีการเซิ้งไกล
ตา ตาอันหนูแห่งไปเซิงไก่ตัวพ่อเซิงไก่
มาใส่เลย
<laughs> นั่น
เยอรมัน
แมนเซิงหอดเยอรมัน
โอ้โหไกล เสื่องขามไทยดีไปเลย
ไก่ก็พ่ออีกค่ะจ้าจวดจวดเด้อพ่อเด้อสุดยอดค่ะ
สุดยอดพี่น้อง นี่แหละไทยสารคามพอกันพี่น้องครับผมเรื่องครับ
จ้า จวด
อ๋อขอบคุณข่าวเชฟแบงครับผม ลานุ่มยาโสเด้อมองเศร้าเงาลา มาเป็นมาอัง น้องนี่มาแก่ นี่แหละวันนี้มึงคุบปากแล้วอีดอกทอง ลาอายอากดอกอีหลีมึงจะ มึงจะมาฟังฮะ เอาไปยังไงกันครับ เมื่อไหร่ยังไม่ต้องซื้อบ่สุดยอดน้องเดี๋ยวเมื่อนอน
น้องน้องจะถ่ายรูปน้ำพอ
เอามามาเชิญครับเชิญเชิญ
ตามมาเราตลอดเลย
หามา ไอ้ขม่วงกันบ้านม่วงท่าน
ถ่ายเรื่อง เราเป็นหวานนี่ ตลอดเลยครับ ขอบคุณตลอดนะครับที่ท
พูดทั้งพูด โอ้ยมือกล่องไฟเสียกเลย สวัสดีครับครับทุกคนครับเชิญครับ
คุยเสียงพอนะครับคุยไงผม
เพื่อนเอาตาคือแดงแท้แต่ละคน
เมา
หนึ่งสองสาม
จ้า
ลูกลูกเพื่อนลูกคือหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเขาเห็น
ไทยแล้วเนี่ยไทยเนี่ยไทยเนี่ย
อันนี้ไอ้ได้ให้เดี๋ยวไอ้ให้ให้
ไอ้ไม่ได้ไอ้ไม่ได้ไอ้คนชูน้ำ
ลุงทอม you can take a photo for me yes in my telephone
แม่ว่ายังครับ
Can you give me your telephone?
Yeah, telephone here.
นี่เด้
Here. โอเคนี่ telephone เดย์พูด
นี่ไงนี่ไงพ่อพิมพ์เอาละเอาละให้ลุงทอม
อ่ะพี่อ๊อฟ ถ่ายรูปให้หน่อยโอ้
ไอ้เคไว้มาอีมาโซเองแคบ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 
แคบแคบ
เอาน้องสองสามแจ๊ะแจ๊ะ
กูเสียกล่องไหนแล้วบ้านน้อง
เมียไหน
กล้องไหนเอาเลยค่ะ
ขอบคุณ
ไอ้
ขอบคุณครับ
ไปท้าไม่ไอ้ เนี่ยเป็นคนดังของตรงที่ไหนไหนผมเที่ยวมาท่ายรู้ว่าเจ็บเราข่อยดัง
ย่ำย่ำย่ำทานมันม่อน
อะไร
บ่ย่ำย่ำมันม่อน
ส่งเจ๊นิ่มแอนลุงทอมต่อแปดหนึ่งสาม
กดตามช่องเจนิ่มนะเจนิ่มเอ็มทอมตอนเป็นสามนะ
เจ๊นิ่มแอนลุงทอมต่อแปดหนึ่งสาม
เดี๋ยวเอากินแล้วนะ
ค่ะ
พันเราเบิร์ดมึงเจ็บ
อ้าวอ้าวเป็นแบบนั้นวะโทมัส take care please
ครับผม ไอ้ลูกทั้งนี้น้ำน้ำพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสุวรรณค่ะ
หมดแล้วแก้วครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ พี่ขอน้ำแข็งหน่อย เนี่ยจะไหว้ไปเนี่ยจัดเออ
อย่าเพิ่งสีกัน เป็นไงครับ เดี๋ยวมาเจอได้ครับผม
ชั่ว
หนึ่งสองสาม
ชั่ว
หนึ่งสองสาม เฮลโล เฮลโลเฮียอะไรเป็นแก้วอยู่
ออกออก มากินแล้ว
ไม่กับเพชรดิ คนละสายจาน
Alright.
อ๋อนี่แก้ว <laughs>
เยอะเลย มันจะมีอะไร
ไอ้ของเมืองขึ้น
เดี๋ยว จานเล่า
No man no
เก่งมากมากได้ทักทายอาจารย์มาด้วย ไอตอนได้เวลาขึ้นมาทุกเวทีรถนี่ทุกอย่างประมวลผลในขนาดนั้นสุดยอดเลย
เขาสุดยอดมากเขาเป็นดีเจกาฬสินธุ์มือหนึ่ง
เนี่ย
เอ้ย
อาจารย์เอ้าเจ้าจำผมได้เจ้าผู้จักผม
After party die.
No after party die.
เกษียณเหมือนกันในธรรมดาเนี่ย
Yeah just along the way หกเจ็ดแปดเตอร์อยู่ทุ่งกระทิงยังนี่
สอนเป็น
ห้วยกระทิงแค่
ห้วยกระทิงนะ
มีสภาพ
เจ๊ทำไม
ไอ้ซี
สวัสดี
อากาศหนาวมากเลยสังเกตจากถุงเท้าค่ะ
It's six, it's seven November.
หนาวนี้ก่อนใครหนาวใจซี่กา
Not November December.
แคมปิ้งโอเค เออ เรื่องนะ Along the way.
พระธาตุขามแก่นไปเห็นนะ
No woman no cry.